เรื่องของการเดินทางนั้น บางครั้งเราก็เลือกไม่ได้นะครับ ว่าเราจะต้องเดินทางไปกับใคร ยิ่งเป็นการเดินทางแบบสาธารณะด้วยแล้ว บอกเลยว่าเลือกไม่ได้จริงๆครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังช่องเล่าเรื่องผีและพี่ตุ้ยติดมัน ผมชื่อกันนะครับ ประสบการณ์ที่ผมส่งมาเล่าในวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ผมพบเจอมาด้วยตัวเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ถ้าใครฟังแล้วไม่เชื่อ ก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับ ตั้งแต่ตอนที่เรียนจบมา งานที่ผมทำก็ไม่ได้ตรงกับสายที่เรียนมาหรอกครับ เพราะผมเลือกเรียนอะไรที่ไม่ได้อยากเรียนสักเท่าไหร่ ซึ่งงานที่ผมทำนี้ก็เป็นงานประจำทั่วไป นั่นก็คือเป็นเซลล์ครับ ผมทำงานมาได้ประมาณ2 ปี ที่บริษัทของผมก็ได้มีการจัดอบรมสัมมนาที่ต่างจังหวัดขึ้น ซึ่งเป็นหลักสูตรพัฒนาความรู้ความสามารถในการทำงานของพนักงานทุกคน ผมเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของการพัฒนาที่มีรายชื่อให้ไปร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ด้วย เป็นการจัดสัมมนาร่วมกับบริษัทลูกข่ายที่อยู่ในจังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออก ซึ่งรถที่ใช้ในการเดินทางก็คือรถตู้ของบริษัทครับ เราใช้รถเดินทางไปทั้งหมด3คัน และแต่ละคันก็มีพนักงานทั้งหมด10คน ส่วนรถที่ผมได้ขึ้นนั้น เป็นรถคันเดียวกันกับพี่ธง พี่ยง พี่กิ่ง ซึ่งอยู่ทีมเดียวกันกับผม รวมถึงพี่ๆทีมอื่นด้วยครับ ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติดี จนกระทั่งจู่ๆ พี่น้ำ พี่ที่อยู่อีกทีมหนึ่งก็พูดลอยๆขึ้นมาเหมือนจะถามทุกๆคน กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ เหม็นมากเลยนะ ว่าไหม ได้กลิ่นมาตั้งแต่ออกรถแล้วล่ะ นั่นทำให้ทุกคนเริ่มหันไปดมเสื้อของตัวเอง รวมถึงตัวผมด้วย ผมพยายามที่จะสูดกลิ่นแล้ว แต่ก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะครับ เพราะลองดมๆดูแล้ว ก็เหมือนว่ามันไม่ได้มีกลิ่นอะไรลอยโชยมาเลยไม่เห็นจะได้กลิ่นอะไรเลย น้ำคิดไปเองหรือเปล่า พี่พงษ์แฟนของพี่น้ำที่ทำงานอยู่ในทีมเดียวกัน และแกก็เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมมากๆครับ ได้กลิ่นจริงๆนะ เหม็นยังกับมีอะไรตาย เหม็นปากตัวเองหรือเปล่าน้ำ พี่ธงที่เป็นคนชอบแซวและหาเรื่องคนอื่นอยู่แล้ว ก็พูดแซวพี่น้ำออกไป ทั้งพี่ยงพี่กิ่งและพี่คนอื่นๆก็หัวเราะออกมาอย่างคลื้นเครง จะมีก็แต่พี่พงษ์ผมและพี่อีก 2-3 คนที่ไม่ได้หัวเราะออกมาด้วย พี่น้ำออกจะมีอาการหงุดหงิดมากขึ้นกว่าเดิม แล้วหาผ้าอะไรมาปิดที่จมูกของแก ก่อนที่จะมีพี่ๆคนอื่น เริ่มบ่นออกมาว่าได้กลิ่นเหมือนกันแล้ว ส่วนผมเองก็เริ่มจะมาได้กลิ่นเอาช่วงหลังๆผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่าเป็นการอุปทานหมู่ แต่ยิ่งเดินทางนานไปเรื่อยๆ กลิ่นนั้นมันก็เริ่มแรงขึ้น ซึ่งก็มีพี่ธงกับพี่ยงเท่านั้นที่ไม่ได้กลิ่นครับ อุปทานหมู่กันหรือเปล่าวะ กลิ่นเหม็นอะไร ไม่เห็นจะได้กลิ่นเลย แล้วพี่คนขับได้กลิ่นเหม็นไหมพี่ พี่ธงตะโกนถามมาจากด้านหลังของรถ ซึ่งดูเหมือนว่าพี่คนขับรถ จะเป็นคนมีอายุมากแล้วและไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ผมได้กลิ่นมาตั้งแต่พวกคุณขึ้นรถกันมาแล้ว ไม่งั้นจะเอาหน้ากากมาใส่ทำไม แล้วบรรยากาศภายในรถก็ดูอึมครึมขึ้นมาทันทีครับ ที่พี่คนขับรถพูดออกมาแบบนั้น พี่ธงและพี่ยงก็เลยพยายามที่จะพิสูจน์กลิ่น แต่ว่าพยายามดมหากลิ่นยังไง พวกแกสองคนก็ไม่ได้กลิ่นเลยครับ ไอ้กัน มึงได้กลิ่นด้วยเหรอวะ ใช่พี่ จู่ๆมันก็เหม็นอึบขึ้นมาเลยอะพี่ โดยเฉพาะใกล้ๆพี่เนี่ยแหละ ไม่ใช่กลิ่นมันมาจากพี่เหรอ พี่ถึงไม่ได้กลิ่นอะ พี่ธงทำท่าเหมือนจะตีผม ในตอนที่ผมแซวพี่แกออกไป ส่วนพี่ยงก็ทำเป็นไม่สนใจ และขยับตัวทำท่าเหมือนจะงีบหลับ จนรถออกเดินทางไปได้ประมาณครึ่งทาง ก็แวะจอดที่ปั๊ม ทุกคนลงจากรถไปเจอกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆที่จอดแวะพักเหมือนกัน ก่อนที่พี่น้ำจะเริ่มบ่น ว่าบนรถไม่รู้ว่ามีใครเท้าเหม็น หรือว่าเอาอะไรเหม็นๆมาด้วยหรือเปล่า ผมเองที่รู้สึกว่ามันแปลกๆก็ชักจะเริ่มสงสัยตามที่พี่น้ำบอกแล้ว ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของกลิ่นเหม็นเน่าที่ว่านั้น และคนที่ผมสงสัยในตอนนั้น ก็มีพี่ธงกับพี่ยง สองคนที่ไม่ได้กลิ่นครับ ซึ่งพี่ธงที่ลงมาเข้าห้องน้ำพร้อมกันกับผม ก็ดูจะปกติดีไม่มีอะไร แต่พี่ยงที่ไม่ลงมา กลับนอนงีบอยู่บนรถ ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นและดูน่าสงสัยมากที่สุด ตอนที่ผมเดินกลับไปที่รถ ในทันทีที่ประตูรถตู้เปิดออก กลิ่นเหม็นเน่านั้นก็ลอยโชยมาแตะที่จมูกทันทีเลยครับ กลิ่นมันแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนพี่คนขับรถที่มาเปิดประตูพร้อมกันกับผม ถึงกับต้องรีบปิดประตูแล้วสำลักผะอืดผะอมเหมือนจะอ้วก ผมเองก็รีบเอามือมาปิดจมูกเหมือนกันครับ พอมองไปที่พี่ยงซึ่งยังคงนอนอยู่ ก็ดูเหมือนว่าแกจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย พี่ยง พี่ยงครับพี่ยง ผมเรียกชื่อพี่ยงออกไปแต่แกก็ไม่ยอมตอบครับ จนผมเอื้อมมือไปเขย่าที่เข่าของแก แล้วจู่ๆก็ดูเหมือนว่าร่างกายของแกจะอ่อนเหลวครับ มันโอนเอ็นหักผิดรูปไป จากที่ผมสะกิดเพียงแค่นิดเดียว ผมตกใจจนผงะถอยหลังไปชนกับพี่ธงที่เดินมาที่ด้านหลังของผม เฮ้ย เป็นอะไรวะ พี่ธง พี่ยงแก ผมพูดพร้อมชี้นิ้วไปที่พี่ยง แต่ก็ไม่เห็นพี่ยงอยู่ในรถแล้ว ผมรู้สึกขนลุกตอนกลางวันแสกๆและไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ แต่ผมก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะครับ จนทุกคนเดินกลับมาขึ้นรถกันหมดแล้ว และพี่คนขับรถก็กำลังจะขับรถออกไปจากปั๊ม เดี๋ยวครับ พี่ยงยังไม่ได้ขึ้นรถมาเลยนะครับ ทุกคนหันมามองผมเป็นสายตาเดียวกัน เหมือนกำลังสงสัย หรือคิดว่าผมกำลังจะเล่นมุกอะไร เป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีกไอ้กัน ยงมันก็นั่งอยู่บนรถตั้งนานแล้วไหม พี่ธงหันมาตบหัวผม และดุที่เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง แต่เอาจริงๆในตอนนั้น ผมไม่เห็นพี่ยงเลยครับ ไม่เห็นจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าทุกคน จะเห็นว่าพี่ยงยังคงนอนหลับอยู่ข้างๆพี่ธงครับ ผมเริ่มรู้สึกสับสนมากๆว่าผมไม่เห็นพี่ยงจริงๆหรือว่าทุกคนกำลังแกล้งผมกันแน่ แต่กลิ่นเหม็นบนรถนั้นก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ จนตอนนี้ทุกคนเริ่มจะทนไม่ไหว และนั่งเปิดกระจกรถตู้กันแล้ว พี่ พี่ จอดรถหน่อยได้ไหม ไม่ไหวแล้วจะอ้วก พี่น้ำพูดขึ้น ก่อนที่คนขับรถจะต้องรีบจอดรถตรงข้างทางครับ พี่น้ำรีบเปิดประตูรถตู้ลงไป พี่พงเองก็ตามไปดูแลแฟนของแกด้วย ทุกคนยังคงนั่งนิ่งๆและเอามือปิดจมูกของตัวเองไปเรื่อยๆจนสักพัก พี่กิ่งก็เป็นอีกคนที่เริ่มจะทนไม่ไหว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เหม็นจนจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว มีใครตายหรือเปล่าเนี่ย คำพูดของพี่กิ่งทำให้ผมสะดุ้งโหยงขึ้นมา แม้ว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงเวลาบ่ายๆ แต่ผมก็อดที่จะหันไปมองตรงเบาะข้างๆพี่ธงไม่ได้ คราวนี้ผมเห็นพี่ยงนั่งอยู่ครับ ท่าทางของแกเหมือนกับคนที่นอนหลับตามปกติ แต่สายตาของแกกลับจ้องเขม็งมาทางผม พี่ธงดูเหมือนจะจับอาการผมได้ แกเลยถามผมย้ำๆว่าผมเป็นอะไร ทำไมถึงหน้าซีดขนาดนั้น จะอ้วกหรือเปล่าแกจะได้ขยับให้ ไม่พี่ ไม่ครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ ผมรีบตอบพี่ธงออกไปและหันหน้าไปมองทางอื่นทันที ไม่นานพี่น้ำกับพี่พงษ์ก็เดินกลับมาขึ้นรถครับ แต่จู่ๆพี่น้ำก็ชะงัก และมองซ้ายมองขวา มองเข้ามาในรถ แล้วหันไปมองที่พี่พงษ์ พี่ยงไปไหนอะ ทุกคนหันไปมองที่พี่น้ำที่จู่ๆก็พูดขึ้นมา ผมเองก็หันไปมองที่พี่น้ำ และหันกลับไปมองที่เบาะรถเหมือนกัน พี่ยงยังคงนั่งจ้องมองมาที่ผมอยู่ครับ สายตาของแกดูโกรธเกรี้ยวมากๆทั้งๆที่ผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรให้แกเลย อีกคนละ เมารถเหม็นกลิ่นตัวเองจนสมองมึนเลยหรือไง พี่ธงพูดต่อพี่น้ำ ซึ่งพี่พงเองก็บอกเหมือนกัน ว่าพี่ยงก็ยังนั่งหลับอยู่ข้างๆพี่ธง พี่น้ำเลยจำใจจะต้องกลับขึ้นรถมาด้วยความรู้สึกงงๆ ก่อนที่รถจะเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง แล้วพี่น้ำก็มีอาการหันกลับมามองที่เบาะข้างหลังบ่อยๆ ซึ่งเป็นที่นั่งของผมเองครับ พี่ธงเห็นว่าพี่น้ำหันมามองที่ข้างหลังบ่อยๆจนเกิดรำคาญ ก็เลยถามพี่น้ำออกไป ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พี่น้ำเองก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่หันมามองที่ผม เหมือนแกจะส่งสายตามาถาม ว่าผมก็ยังไม่เห็นพี่ยงเหมือนแกใช่ไหม ผมพยักหน้าให้แกไป ก่อนที่แกเองจะพยักหน้าตอบกลับมา จนเข้าสู่ช่วงพลบค่ำรถของพวกเราก็เป็นคันสุดท้ายที่ทางฝ่ายบุคคลโทรเข้ามาสอบถาม ว่าเดินทางถึงไหนกันแล้ว เพราะรถคันอื่นๆเดินทางมาถึงกันตั้งแต่ช่วงเย็นและตรงตามเวลาด้วย ก็เพราะมัวแต่แวะอ้วกแวะเข้าห้องน้ำกันอยู่นั่นแหละ มันเลยช้าไง พี่ธงที่ปากหาเรื่องอยู่แล้ว ก็พูดลอยๆขึ้นมาทันที หลังจากที่พี่น้ำวางสายจากฝ่ายบุคคล แล้วจู่ๆคนขับรถก็จอดเข้าข้างทาง และลงจากรถไปอ้วก ก่อนที่จะเดินกลับมาเปิดประตูรถ โอ้ย ทำไมมันเหม็นได้ขนาดนี้ ยิ่งค่ำก็ยิ่งเหม็น ใครวะ ไหนพวกมึงลงมาจากรถให้หมดสิ กูจะไล่ดมเรียงตัวเลย พวกเราทุกคนรู้สึกตกใจ กับสิ่งที่พี่คนขับรถพูดเป็นอย่างมาก แต่พนักงานคนอื่นๆก็เห็นด้วย ก่อนที่พวกเราจะทยอยลงจากรถทีละคน จนกระทั่งถึงแถวที่ผมนั่ง พี่ธงก็ทำท่าเหมือนหันไปคุยกับพี่ยง ซึ่งผมกับพี่น้ำ ก็หันหน้าไปมองกันด้วยความรู้สึกหวั่นๆ พอลงจากรถมาแล้วก็ไม่เหม็น สรุปว่าต้องมีใครสักคนในนี้แหละ ที่แม่งเหม็น คนขับรถตู้หันมามองพวกผมและจ้องมอง พี่พงศ์ก็เลยอาสาที่จะตรวจสอบให้ และพยายามพูดให้พี่คนขับรถใจเย็นๆลง เพราะตอนนั้น เหมือนว่าคนขับรถจะโกรธและหงุดหงิดมากๆเลยครับ แล้วตอนนี้พวกเรายังได้กลิ่นเหม็นกันอยู่ไหมครับ เพราะตัวผมเองตอนนี้ ก็ยังได้กลิ่นลอยมาอยู่นะ น่าจะมีใครสักคนที่เท้าเหม็นหรือเปล่า แต่กลิ่นมันก็แรงมากๆหรือว่ามีใครเอาของอะไรติดตัวมา และมีตัวอะไรตายในนั้นไหมครับ พวกของเก่าๆอะครับ พี่พงษ์พูดถามทุกคนออกไป ผมเองที่เห็นว่าพวกเราก็มีกันแค่นี้ และไม่มีพี่ยงอยู่ด้วย เลยเหลือบมองไปที่พี่น้ำอยู่ตลอด พวกเรามากัน10 คน ไล่ดูกันทีละคนแล้วกันนะครับ เช็คจากกระเป๋าก่อน จะเช็คตรงข้างทางนี้เลยเหรอ อีกนิดก็จะถึงโรงแรมแล้ว ไว้เช็คตอนถึงโรงแรมที่มีไฟสว่างๆไม่ดีกว่าเหรอ พี่กิ่งพูดขึ้น และเหมือนทุกคนจะเห็นด้วย และยอมที่จะนั่งทนเหม็นกันไปจนถึงที่โรงแรมเลยครับ เมื่อรถขับเข้ามาถึงที่โรงแรม ทุกคนก็รีบลงจากรถ และตรวจเช็คสัมภาระของทุกคน ซึ่งกระเป๋าที่พี่พงษ์เป็นคนยื่นให้กับแต่ละคน ดูเหมือนว่าแกเองก็จะนับอยู่ในใจไปด้วย ว่าคนที่มารับกระเป๋านั้น มีทั้งหมด9คน ซึ่งไม่รวมพี่คนขับรถครับ หยิบกระเป๋ากันไปหมดแล้วนะครับ ผมนับได้9คนเอง เมื่อกี้ยังไม่มีใครขึ้นรถมาหรือเปล่า ก็ขึ้นมาครบทุกคนนะ พี่กิ่งตอบแทนทุกๆคน ส่วนพี่ธงก็เหมือนจะมองซ้ายมองขวา และมีอาการงงๆในตอนนั้นผมคิดว่าพี่ธงเองก็น่าจะเริ่มรู้สึกตังหงิดใจขึ้นมาบ้างแล้ว อ้าว ไอ้ยงมันไปไหนวะ กระเป๋ามันก็ไม่อยู่บนรถเหรอ นั่นสิ คุณยงหายไปไหน บนรถก็ไม่มีกระเป๋าของใครแล้วนะครับ ระหว่างที่ทุกคนกำลังสงสัยกันอยู่นั้น ฝ่ายบุคคลก็เดินเข้ามาหา และบอกให้ทุกคนเข้ามารับกุญแจห้อง และเซ็นชื่อรับกุญแจด้วย ซึ่งในใบรายชื่อนั้น ก็มีเพียงแค่9คนเท่านั้น น้องมิ้นน้องมิ้น ทำไมในใบนี้มีแค่9คนล่ะ ชื่อไอ้ยงหายไปไหน อ้าวพี่ธง ไม่รู้เหรอ ว่าเมื่อคืนพี่ยงเขารถคว่ำนะ อยู่ห้อง ICU ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตอนเช้าญาติเขาก็เพิ่งโทรมาแจ้งเอง ว่าแกเสียแล้ว แต่พวกเราออกมากันแล้วนะสิ ก็เลยต้องเป็นอีก2 วันนะพี่ถึงจะได้ไปร่วมงานศพ สนิทกันขนาดนี้ ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย ฮะ เป็นไปไม่ได้ จะบ้าเหรอ ก็มันยังนั่งรถมากับพวกพี่ พี่ธงไม่ได้พูดจนจบประโยคเพราะหันมาเห็นหน้าผมซะก่อน และดูเหมือนว่าแกจะนึกอะไรบางอย่างออกแล้ว พี่ธงแกรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา และกดโทรหาใครสักคน ก่อนที่จะวางสาย สีหน้าของแกดูตกใจมาก ถึงขนาดซีดเผือดเลยล่ะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ จู่ๆแกก็เป็นลมล้มลงไปทันที โชคดีที่พี่พงษ์ยืนอยู่ใกล้ๆเลยเข้าไปประคองไว้ทัน สรุปแล้ว มีคนโทรมาหาพี่ธงหลายสายมากๆซึ่งก็คือญาติและแฟนของพี่ยง แต่เพราะพี่ธงแกเป็นคนชอบปิดเสียงมือถือ เวลาที่เดินทางหรือออกมาข้างนอก เพราะไม่อยากจะให้กวนสมาธิเวลาที่ขับรถ หรือกวนเวลาที่แกนั่งหลับบนรถ และพอโทรกลับไปหาแฟนพี่ยง ก็บอกกลับมาจริงๆว่าพี่ยงแกเสียแล้ว ตลอดทั้งงานสัมมนานั้น ทุกคนที่นั่งรถคันที่3ต่างออกอาการหลอนๆกันทุกคนเลยครับ เพราะไม่มีใครคิดเลยว่าจะเจอกับเรื่องแบบนี้ แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่คิดครับ ว่าตลอดการเดินทางมานั้น จะได้หลอนกันตั้งแต่ต้นทาง จนมาถึงปลายทางได้ขนาดนี้ สวัสดีครับ